สวัสดีค่ะ ทำเอาช็อกกันทั่วหน้าสำหรับแฟนๆวง Big Bang เมื่อมีการรายงานว่าท็อปออกจากวง Big Bang แล้ว เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนที่แล้วนะคะ ท็อปได้ตอบกลับความคิดเห็นของแฟนๆที่ถามว่าคุณออกจาก Big Bang แล้วหรือบนโซเชียลมีเดียท็อปกล่าวว่าฉันได้ออกจากกลุ่มแล้วและเสริมว่าตั้งแต่ปีที่แล้วฉันกำลังเผชิญกับบทใหม่ในชีวิตของฉัน สำหรับวันนี้ท็อปตัดสินใจนั้นไม่มีวันที่แน่ชัดเนื่องจากทาง วาย จี ยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการค่ะ แน่นอนว่าจะยังไม่มีการกลับคำพูดค่ะ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ วาย จี ยังระบุว่าไม่มีแผนใดๆสำหรับ Big Bang ทำให้ตอนนี้ค่ะเพียง จี ดี เท่านั้นที่ยังอยู่กับ วาย จี ค่ะ พี่ท็อปยังประกาศอีกว่าเมื่อเร็วๆนี้เขาจะเข้าร่วมในโครงการท่องเที่ยวดวงจันทร์ Dear Moon ของ SpaceX บริษัทสำรวจอวกาศสัญชาติอเมริกันที่ก่อตั้งโดยอีลอน มัสก์ยานอวกาศจะโคจรรอบดวงจันทร์และบินเป็นเวลา เจ็ด วัน และกำลังเตรียม comeback ในฐานะศิลปินเดี่ยวค่ะ อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังคงติดตามต่อไปว่าท็อปจะเปลี่ยนโซโล่ออกมาตอนไหนและหวังว่าแฟนๆจะยังคงสนับสนุนเขาในฐานะศิลปินเดี่ยวอีกเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ Lisa แบล็กพิ้งก์ก็กลายเป็น K-pop act นะคะที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram ประจำเดือนพฤษภาคม ด้วยยอดเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบห้า ซับค่ะ และนี่นะคะก็คือความเคลื่อนไหวที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ